ในครอบครัวที่ดูเหมือนจะอบอุ่น ที่ซึ่งความรักของพี่น้องผูกพันกันด้วยสายเลือด โศกนาฏกรรมอันน่าสะพรึงกลัวได้เกิดขึ้น สามีที่ไว้ใจพี่เขยที่น่าเชื่อถือกลับหลงผิดไปมีความสัมพันธ์ที่ผิดบาปกับน้องสาวของภรรยาตัวเอง เด็กในท้องที่ยังไม่ทันได้ลืมตาดูโลก กลับกลายเป็นชนวนเหตุที่เผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่าง ความหึงหวงที่มืดบอดได้เปลี่ยนความรักให้กลายเป็นความแค้น จนกระทั่งมือของสายเลือดเดียวกันกลายเป็นคมมีดที่โหดร้าย พรากชีวิตของพี่สาวแท้ๆของตัวเอง นี่คือเรื่องราวที่ทำให้สังคมสั่นสะเทือน เป็นเสียงระฆังเตือนใจที่เย็นยะเยือกเกี่ยวกับเส้นแบ่งที่เปราะบางระหว่างความรักและอาชญากรรม ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งของจังหวัดอยุธยา ครอบครัวของสามีภรรยา ชาติชาย และนวลจันทร์ เป็นที่ชื่นชมของคนรอบข้าง ชาติชายเป็นชายวัยสามสิบเศษ รูปร่างสูงโปร่ง หน้าตาดี พูดจาคล่องแคล่ว เขาทำงานเป็นผู้จัดการในบริษัทการค้าที่มีชื่อเสียง ได้รับความไว้วางใจจากเจ้านาย และเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน ภรรยาของเขา นวลจันทร์ เป็นคนอ่อนโยน ขยันขันแข็ง อุทิศทั้งชีวิตให้กับสามีและครอบครัวเล็กๆของพวกเขา พวกเขามีลูกชายวัยห้าขวบที่น่ารักและฉลาดเฉลียว เป็นความสุขของทั้งครอบครัว นวลจันทร์ยังมีน้องสาวแท้ๆคนหนึ่งชื่อ พลอยใส พลอยใสอายุเพียง ยี่สิบสอง ปี เพิ่งจะย้ายจากบ้านเกิดเข้ามาหางานทำในเมืองหลวง แตกต่างจากพี่สาว พลอยใสมีความสวยงามแบบสมัยใหม่ รูปร่างเย้ายวน และมีนิสัยที่ค่อนข้างเอาแต่ใจ ในสายตาของหลายคน พลอยใสดูยิ่งยโส ชอบความสบาย และง่ายต่อการหลงผิด ด้วยความเป็นห่วง นวลจันทร์จึงได้รับน้องสาวมาอยู่ด้วยกัน เพื่อจะได้ดูแลและช่วยเหลือน้องหางานที่มั่นคงทำ ตอนแรกบรรยากาศในบ้านหลังนั้นยังคงสงบสุข ชาติชายไปทำงาน นวลจันทร์ดูแลงานบ้าน ส่วนพลอยใสก็ช่วยงานบ้านและหางานทำ แต่ตั้งแต่ที่พลอยใสเข้ามาอยู่ในบ้านของสามีภรรยาคู่นี้ ความเปลี่ยนแปลงที่ซ่อนเร้นก็เริ่มก่อตัวขึ้น ชาติชายเป็นผู้ชายที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เมื่ออยู่ต่อหน้าความสวยงาม ยิ่งได้ใกล้ชิด เขาก็ยิ่งหลงไหลในความสดใสของพลอยใส การสบตากันโดยบังเอิญ คำพูดที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่แฝงไปด้วยความหมายมากมาย ไฟแห่งความปรารถนาต้องห้ามได้ถูกจุดขึ้นในความมืดมิดอย่างเงียบๆ แต่ร้อนแรง ส่วนพลอยใสเองก็เป็นหญิงสาวที่ปรารถนาการเป็นที่สนใจ ชาติชายผู้มีความเป็นผู้ใหญ่ และมีตำแหน่งหน้าที่การงาน แตกต่างจากชายหนุ่มทั่วๆไป ความเอาใจใส่และคำพูดหวานๆของเขาทำให้หัวใจของพลอยใสสั่นไหว เธอไม่สามารถต้านทานการเกี้ยวพาราสีที่แนบเนียนนั้นได้ ความสัมพันธ์ที่ผิดบาปได้เริ่มก่อตัวขึ้นในบ้านของครอบครัวนี้เอง วันแรกๆ ทุกอย่างหยุดอยู่แค่การสบตาและคำพูดหยอกล้อ แต่เมื่อคนเราได้ก้าวเข้าสู่เขตต้องห้าม ความอยากรู้อยากเห็น และความปรารถนา ก็จะนำพาพวกเขาไปไกลกว่านั้น ชาติชายและพลอยใสเริ่มหาโอกาสอยู่ด้วยกันตามลำพัง ตอนแรกเป็นเพียงการสัมผัสโดยบังเอิญ แล้วก็ก้าวไปไกลกว่านั้น ด้วยการนัดพบกันอย่างลับๆ นวลจันทร์ยังคงไว้วางใจสามีและรักน้องสาวอย่างสุดหัวใจ ความไว้วางใจนั้นเองที่ทำให้เธอกลายเป็นคนที่ถูกหลอกลวงมากที่สุด ภรรยาผู้แสนดีไม่เคยระแคะระคายเลยว่าในบ้านที่เธอทุ่มเทสร้างมา ความรักที่ผิดบาปได้ก่อตัวขึ้น และมันจะกลายเป็นชนวนเหตุของโศกนาฏกรรมที่น่าสะพรึงกลัวในภายหลัง เวลาผ่านไป การพบกันอย่างลับๆ ระหว่างชาติชายและพลอยใสก็ยิ่งทวีความรุนแรงและบ้าบิ่นมากขึ้น ตอนแรกพวกเขาหาโอกาสคุยกัน เฉพาะตอนที่นวลจันทร์ไปตลาด หรือไปส่งลูกที่โรงเรียน แต่ไม่นาน การพูดคุยก็กลายเป็นการสัมผัสมือที่เต็มไปด้วยความหมายแฝง และรอยยิ้มที่ฝืนๆ เพื่อปกปิดความปรารถนาที่อยู่ภายใน ในบ้านหลังเล็กๆนั้น นวลจันทร์ไม่เคยรู้เลยว่าในมือค่ำของครอบครัวสามคนที่เธอมักจะยิ้มอย่างมีความสุขนั้น แฝงไปด้วยสายตาสองคู่ที่ลอบมองกัน ชาติชายและพลอยใสคิดว่าพวกเขาสามารถเก็บความลับไว้ได้ แต่บางครั้ง สายตาก็บอกเล่าเรื่องราวที่ไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำพูดได้ คืนหนึ่งในฤดูร้อน หลังจากที่นวลจันทร์พาลูกเข้านอน พลอยใสอ้างว่าจะออกไปสูดอากาศข้างนอก ชาติชายก็หาเรื่องออกไปที่ระเบียงเช่นกัน ใต้แสงไฟสีนวล ทั้งสองคนได้ปล่อยให้หัวใจนำทาง คำกระซิบและคำสัญญาที่ผิดบาปทำให้พลอยใสเคลิบเคลิ้ม ตั้งแต่วินาทีนั้น พวกเขาก็ไม่มีทางหันหลังกลับได้อีก ไม่นานหลังจากนั้น พลอยใสก็พบว่าตัวเองตั้งท้อง เด็กในท้องจะเป็นของใครไปไม่ได้ นอกจากชาติชาย ข่าวร้ายนั้นทำให้เธอตื่นตระหนก พลอยใสยังเด็กเกินไป ยังไม่มีงานทำที่มั่นคง และที่สำคัญที่สุด ผู้ชายในเรื่องนี้คือสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายของพี่สาวแท้ๆ ของเธอ ในใจของพลอยใสเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย เธอทั้งกลัวและมีความสุขอย่างประหลาด มีความสุขที่ได้อุ้มท้องลูกของผู้ชายที่เธอรัก แต่ก็หวาดกลัวเมื่อนึกถึงสายตาที่เจ็บปวดของพี่สาว หากความจริงถูกเปิดเผย เมื่อชาติชายรู้ข่าว เขาก็ตกอยู่ในอาการช็อก เขากลัวว่าชื่อเสียงและหน้าที่การงานจะพังทลายลง หากเรื่องนี้แดงขึ้นมา ตอนแรกชาติชายแนะนำให้พลอยใสทำแท้งเพื่อเก็บความลับไว้ แต่พลอยใสไม่ยอม เธอเชื่อว่าเด็กคนนี้คือข้อพิสูจน์ความรักระหว่างเธอกับชาติชาย เป็นโซ่ตรวนที่จะผูกมัดให้เขาไม่มีวันทิ้งเธอไป ในส่วนลึกของจิตใจ พลอยใสเริ่มหวังว่าสักวันหนึ่งพี่สาวของเธอจะหายไป และเธอจะได้เข้ามาแทนที่อย่างสง่างาม ในขณะเดียวกัน นวลจันทร์ก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติในบ้าน สามีของเธอกลายเป็นคนอารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย และมักจะหาเรื่องออกจากบ้านบ่อยๆ ส่วนน้องสาวก็มักจะแอบโทรศัพท์ ใบหน้าแดงระเรื่อ ทุกครั้งที่ส่งข้อความ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เหล่านี้ แม้พลอยใสและชาติชายจะพยายามปกปิด แต่ก็ยังคงเล็ดลอดออกมา ทำให้นวลจันทร์รู้สึกไม่สบายใจอย่างคลุมเครือ ครั้งหนึ่ง ขณะที่กำลังทำความสะอาดห้องนอนของน้องสาวโดยบังเอิญ นวลจันทร์คอนก็พบใบตรวจครับที่สอดไว้ในลิ้นชัก ข้อความที่พิมพ์ไว้ชัดเจน อายุครรภ์ห้า สัปดาห์ หัวใจของเธอเต้นรัว นวลจันทร์ตกตะลึง สมองหมุนคว้าง ใครคือพ่อของเด็กคนนี้ พลอยใสไม่เคยเปิดเผยว่าคบกับใคร สัญชาตญาณของคนเป็นภรรยาบอกเธอว่ามีความจริงที่ดำมืดกำลังถูกซ่อนเร้นอยู่ ตั้งแต่วินาทีนั้น ความไว้วางใจในใจของนวลจันทร์ก็เริ่มแตกร้าว เธอกลายเป็นคนช่างสังเกตมากขึ้น จับตามองทุกอิริยาบถของสามีและน้องสาวอย่างใกล้ชิด คืนหนึ่ง ขณะที่ชาติชายเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ โทรศัพท์ของเขาก็สั่นขึ้น นวลจันทร์เหลือบไปเห็นข้อความที่ปรากฏบนหน้าจอ พี่ยังไม่นอนเหรอคะ พลอยคิดถึงพี่กับลูกของเรานะคะ ข้อความนั้นมาจากเบอร์โทรศัพท์ของพลอยใสเอง ความเจ็บปวดเหมือนมีดที่แทงตรงเข้ามาในหัวใจของนวลจันทร์ เธอพยายามสงบสติอารมณ์ แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น แต่ในใจนั้นพายุแห่งความโกรธแค้นกำลังก่อตัวขึ้น เบาะแสที่กระจัดกระจายทั้งหมด บัดนี้ได้ถูกร้อยเรียงเป็นความจริงที่น่าสะพรึงกลัว สามีของเธอและน้องสาวแท้ๆของเธอได้ทรยศหักหลัง แถมยังมีลูกซึ่งเป็นผลพวงจากบาปนั้นอีกด้วย บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความสุข บัดนี้เป็นเพียงกรงขังที่เต็มไปด้วยความหลอกลวง นวลจันทร์แอบจับตามอง รอวันที่จะเผชิญหน้า แต่ความอดทนนั้นเอง ที่ผลักดันให้พลอยใสเข้าตาจน ในสายตาของพลอยใสในตอนนี้ นวลจันทร์ได้กลายเป็นศัตรู เป็นอุปสรรคเดียวที่ขวางกั้นเธอจากการครอบครองหัวใจของชาติชาย โศกนาฏกรรมของครอบครัวจากนี้ไปได้ เริ่มก้าวเข้าสู่วังวนที่โหดร้าย ที่ซึ่งความสัมพันธ์ทางสายเลือด และการแต่งงานกำลังจะถูกฉีกกระชากด้วยความหึงหวงและตัณหา หลังจากคืนที่ได้อ่านข้อความนั้น นวลจันทร์ก็ไม่ใช่ภรรยาที่ใสซื่อและไว้วางใจสามีอย่างสุดหัวใจอีกต่อไป ในใจของเธอ เศษเสี้ยวของความเชื่อใจได้แตกสลายลง กลายเป็นเหวลึกที่ยังไม่ถึง กลางวันนวลจันทร์ยังคงพยายามรักษาท่าทีที่สงบนิ่ง ดูแลลูก ทำความสะอาด และทำอาหารเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ภายในใจของเธอนั้นเลือดไหลไม่หยุด หลายครั้งที่นวลจันทร์เห็นน้องสาวเดินออกจากห้องน้ำด้วยแววตาที่เปล่งประกายผิดปกติ หรือเห็นชาติชายยิ้มอย่างไม่รู้ตัวขณะอ่านโทรศัพท์ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เหล่านั้นเหมือนคมมีดที่กรีดลึกลงไปในใจของนวลจันทร์ทำให้เธอทั้งเจ็บปวดและโกรธแค้น บ่ายวันหยุดสุดสัปดาห์หนึ่ง ขณะที่ลูกชายไปเที่ยวกับคุณยาย นวลจันทร์ตัดสินใจที่จะเผชิญหน้า เธอเรียกทั้งชาติชายและพลอยสายมาที่ห้องนั่งเล่น เสียงของนวลจันทร์สั่นเทา แต่แววตานั้นแข็งกร้าว คุณสองคนมีอะไรจะบอกฉันไหม ชาติชายสะดุ้งเล็กน้อย แต่ก็รีบควบคุมสติ แกล้งทำเป็นไม่เข้าใจ ส่วนพลอยใสก็หลบสายตา มือค่อยๆกำชายเสื้อ โดยไม่รอคำตอบ นวลจันทร์วางใบตรวจคอรับลงบนโต๊ะ มือสั่น แต่สายตาของเธอนั้นลุกเป็นไฟ นี่ของใคร นวลจันทร์เค้นเสียง ของเธอใช่ไหม พลอย บรรยากาศอึดอัด พลอยใสเงียบ ริมฝีปากเม้มแน่น ชาติชายมองภรรยาสลับกับน้องภรรยา หัวใจเต้นรัว เหงื่อซึมที่หน้าผาก ในที่สุด พลอยใสก็ร้องไห้ออกมา แต่ในเสียงร้องไห้นั้นไม่ได้มีเพียงความกลัว แต่ยังมีความท้าทาย ใช่ค่ะ ของพลอย และเด็กคนนี้ก็เป็นลูกของพี่ชาติ ประโยคนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางห้อง นวลจันทร์ทันเซ หัวใจเจ็บแปลบเหมือนถูกใครบางคนบีบจนแหลก ชาติชายรีบตวาดพลอยใส พยายามปกปิด แต่ก็สายเกินไป ความจริงที่เปลือยเปล่าได้แตกสลายออกมาแล้ว นวลจันทร์กรีดร้องด้วยความสิ้นหวังทำไมพวกคุณถึงทำแบบนี้ได้พี่เป็นสามีของฉันนะส่วนเธอเธอก็เป็นน้องสาวแท้ๆของฉันพลอยใสในตอนนี้เหมือนสัตว์ป่าที่จนตรอกน้ำตาไหลอาบแก้มแต่ในดวงตากลับลุกโชนไปด้วยไฟแห่งความหึงหวงพลอยรักพี่ชาติพลอยรักเขาจริงๆพี่ต่างหากที่เป็นคนแย่งความสุขไปจากพลอยถ้าไม่มีพี่พลอยก็จะได้อยู่กับเขาอย่างเปิดเผยคำพูดเหล่านั้นเหมือนมีดที่กรีดลงบนหัวใจของนวลจันทร์เธอล้มลงกับพื้นมือสั่นเทาปิดหน้าในหัวของเธอปรากฏภาพวันเวลาที่ร่วมสร้างครอบครัวกับสามี ภาพเช้าวันที่ตื่นมาเห็นลูกชายยิ้มทุกอย่างบัดนี้ได้สลายไปเหมือนฟองสบู่ชาติชายในความสับสนพยายามจะยื้อนวลผมขอโทษผมผิดไปแล้วแต่ขอโอกาสให้ผมได้ไหม เพื่อลูกเพื่อครอบครัวของเราแต่คำขอโทษนั้นยิ่งทำให้นวลจันทร์เจ็บปวดเธอมองสามีและน้องสาวเหมือนมองคนแปลกหน้าความเชื่อใจที่ถูกหักหลังได้เปลี่ยนความรักให้กลายเป็นความแค้นในวันต่อๆมาบรรยากาศในบ้านหนักอึ้งจนหายใจไม่ออกนวลจันทร์แทบจะไม่พูดคุยกับสามีและน้องสาวเลยเธอเลี้ยงลูกอย่างเงียบๆหลีกเลี่ยงพวกเขาแต่ในใจเหมือนภูเขาไฟที่กำลังปะทุ ส่วนพลอยใสหลังจากเรื่องแดงขึ้นเธอก็ไม่กลัวอีกต่อไปตรงกันข้ามพลอยใสกลับยิ่งดื้อรั้นเธอเชื่อว่าด้วยลูกในท้องจะบังคับให้ชาติชายต้องเลือกในช่วงเวลาที่เป็นส่วนตัวพลอยใสไม่ลังเลที่จะยั่วยุพี่สาวบางครั้งก็พูดจาเสียดสีพี่จะรั้งพี่ชาติไว้ได้ตลอดเหรอเด็กคนนี้ต่างหากคือข้อพิสูจน์ของความรักที่แท้จริง ประโยคเหล่านั้นผลักดันให้นวลจันทร์ไปสู่ขอบเหวแห่งการล่มสลายในความมืดมิดหลายครั้งเธอร้องไห้จนหมดแรงไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไรพลอยใสที่ถูกความรักมืดบอดบังตาค่อยๆมองพี่สาวเป็นศัตรูที่ไม่สามารถอยู่ร่วมโลกกันได้ จุดสูงสุดของความตึงเครียดคือคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักทั้งสามคนเผชิญหน้ากันอีกครั้งคำพูดที่เจ็บแสบเสียงกรีดร้องและหยาดน้ำตาผสมปนเปกันนวลจันทร์ทันโยนคำกล่าวหาใส่หน้าพลอยใสเธอทรยศฉันเธอทรยศครอบครัวของเราพลอยใสในความโกรธแค้นและความหึงหวงเห็นเพียงภาพของพี่สาวที่ขวางทางรัก ในใจของเธอความคิดที่ชั่วร้ายเริ่มก่อตัวขึ้นถ้าพี่ไม่อยู่ทุกอย่างก็จะเป็นของฉันตั้งแต่วินาทีนั้นโศกนาฏกรรมเลือดได้ถูกกำหนดไว้แล้วคืนที่ฝนตกนั้นผ่านไปแต่เสียงสะท้อนของมันยังคงก้องอยู่ในบ้านหลังเล็กๆชาติชายจมอยู่ในความสับสนไม่รู้ว่าจะเลือกข้างไหนดีข้างหนึ่งคือภรรยาที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานหลายปีให้กำเนิดลูกชายที่น่ารักอีกข้างหนึ่งคือคนรักที่อ่อนวัยผู้ที่กำลังอุ้มท้องลูกของเขาและยังเป็นน้องสาวแท้ๆของภรรยา ในขณะที่ชาติชายยังคงลังเลพลอยใสได้ตัดสินใจแล้วยิ่งเห็นพี่สาวอยู่กับลูกชายอย่างสงบยิ่งเห็นชาติชายยังคงอาลัยอาวรณ์ครอบครัวความหึงหวงในใจของพลอยใสก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเธอเชื่อว่าเพียงแค่กำจัดนวลจันทร์ทุกอย่างก็จะเป็นของเธอทั้งชาติชาย ทั้งสถานะและอนาคต เย็นวันแห่งโชคชะตาคืนหนึ่งท้องฟ้าไม่มีฝนแต่ลมพัดแรงในบ้านเหลือเพียงนวลจันทร์และพลอยใสเพราะชาติชายต้องไปทำงานต่างจังหวัดส่วนลูกชายก็ถูกส่งไปอยู่กับคุณยายบรรยากาศเงียบสงัดจนน่าขนลุกนวลจันทร์นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้มาหลายคืนพลอยใสเดินเข้ามาถือถ้วยชามาด้วยเธอวางลงบนโต๊ะพูดด้วยน้ำเสียงหวานๆที่เสแสงพี่ดื่มน้ำหน่อยนะคะจะได้รู้สึกดีขึ้นนวลจันทร์มองน้องสาวแววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมายเธอส่ายหน้าเบาๆเสียงทุ้มต่ำพลอยทำไมเธอถึงทำกับพี่แบบนี้ เราเป็นพี่น้องกันแท้ๆนะ พลอยใสเม้มปากแล้วก็หัวเราะออกมาอย่างกระทันหันเสียงหัวเราะดังขึ้นอย่างน่าขนลุกพี่คะพี่คิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะรั้งพี่ชาติไว้ข้างกายเสมอแต่พี่ไม่รู้หรอกว่าหัวใจของเขาเป็นของพลอยมานานแล้ว นวลจันทร์ลุกขึ้นยืนเสียงขาดหวงเธอบ้าไปแล้วความรักที่ผิดบาปแบบนั้นจะทำลายทุกอย่างคำพูดนั้นเหมือนไฟที่จุดลงบนกองฟางแห้งในความบ้าคลั่งพลอยใสพุ่งเข้าหาพี่สาวทั้งสองคนยื้อยุดกันอย่างรุนแรงนวลจันทร์พยายามต่อสู้กรีดร้องด้วยความสิ้นหวังพลอยใสในความมืดบอดคว้ามีดปอกผลไม้บนโต๊ะแสงเหล็กวาบขึ้น ในความสับสนเอาหมานนวลจันทร์ถูกแทงเข้าที่หน้าอกอย่างจังเลือดสีแดงสดทะลักออกมาเปียกชุ่มชุดนอนสีอ่อนนวลจันทร์ล้มลงดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจมือสั่นเทาพยายามจะคว้าพลอยทำไมเธอถึงคำพูดที่ขาดห่วงดับลงพร้อมกับลมหายใจสุดท้ายภรรยาผู้แสนดีพี่สาวที่รักน้องสุดหัวใจได้ล้มลงด้วยน้ำมือของสายเลือดเดียวกันพลอยใสหายใจหอบเหงื่อและน้ำตาผสมปนเปกันมีดหล่นลงบนพื้นเสียงดังเย็นยะเยือกเธอมองศพของพี่สาวมือสั่นระริกแต่เพียงชั่วครู่ความตกใจก็เปลี่ยนเป็นความเย็นชาในหัวของพลอยใสมีความคิดแวบขึ้นมาว่าต้องทำลายหลักฐาน เธอจึงลากศพของพี่สาวเข้าไปในห้องนอนเช็ดคราบเลือดบนพื้นแล้วก็จัดฉากให้เหมือนอุบัติเหตุวางเก้าอี้ให้ล้มอยู่ข้างๆดึงผ้าม่านให้ปลิวใส เหมือนกับว่าเป็นการลื่นล้มแล้วไปโดนมีดหัวใจของเธอเต้นรัวแต่ในดวงตากลับมีประกายแห่งความเจ้าเล่ห์คืนนั้นชาวบ้านในละแวกได้ยินเสียงกรีดร้องเมื่อพวกเขาวิ่งมาถึงก็เห็นเพียงพลอยใสนั่งกอดเข่าร้องไห้ฟูมฟายบอกว่าพี่สาวโชคร้ายลื่นล้มเสียชีวิตแต่ฉากที่จัดขึ้นอย่างแนบเนียนนั้นยังคงมีรายละเอียดที่ผิดปกติหลายอย่างที่พลอยใสคาดไม่ถึงและรายละเอียดเหล่านั้นเองที่จะกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ความผิดของเธอถูกเปิดโปงสู่แสงแห่งความยุติธรรม การเสียชีวิตของนวลจันทร์ทำให้ทั้งชุมชนสั่นสะเทือน ทุกคนต่างตกตะลึงเพราะนวลจันทร์เป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนและเข้ากับเพื่อนบ้านได้ดี ข่าวแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และในเวลาไม่กี่ชั่วโมง บ้านหลังเล็กๆ ก็กลายเป็นจุดสนใจ ผู้คนต่างซุบซิบกัน จะเป็นแค่อุบัติเหตุจริงๆ หรือ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง พวกเขาก็รีบปิดล้อมที่เกิดเหตุ ตั้งแต่แรกเห็น พนักงานสอบสวนผู้มากประสบการณ์ก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติ ศพของนวลจันทร์นอนอยู่บนพื้นห้องนอน บาดแผลฉกรรจ์ที่หน้าอกซ้าย ข้างๆกันนั้นมีมีดปอกผลไม้เปื้อนเลือดวางอยู่ เก้าอี้ที่ล้มอยู่ข้างๆ ดูเหมือนจะเป็นอุบัติเหตุจากการลื่นล้ม แต่สายตาของหัวหน้าทีมสืบสวน พันตำรวจโทประเสริฐ ก็ฉายแววสงสัย เขาก้มลงสังเกตการอย่างใกล้ชิด ลื่นล้ม แล้วโดนมีดแทงตรงเข้าหัวใจ แถมยังลึกขนาดนี้ เป็นไปได้ยาก เจ้าหน้าที่นิติเวชพยักหน้า ยิ่งไปกว่านั้น ทิศทางของบาดแผลแสดงให้เห็นว่าใบมีดแทงจากบนลงล่าง คนที่ลื่นล้มไม่น่าจะสร้างมุมแบบนี้ได้ครับ ในขณะเดียวกัน พลอยใสนั่งซุกตัวอยู่มุมห้อง ใบหน้าเปียกปอนไปด้วยน้ำตา เธอย้ำอยู่ตลอดเวลาด้วยน้ำเสียงสะอื้น หนูกับพี่กำลังคุยกันอยู่ แล้วพี่ก็ลื่นล้ม หนูช่วยไม่ทันค่ะ แต่พนักงานสอบสวนสังเกตเห็นว่า เสียงของพลอยใสสั่น แววตาไม่กล้ามองตรง มือบีบชายเสื้ออยู่ตลอดเวลา นั่นไม่ใช่ท่าทีของคนที่กำลังเสียใจกับการสูญเสียคนในครอบครัว แต่เหมือนกับความตื่นตระหนกของคนที่กำลังปกปิดอะไรบางอย่าง ในคืนนั้นเอง ศพของนวลจันทร์ถูกส่งไปชันสูตร รายงานเบื้องต้นสรุปว่า บาดแผลไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ แต่เกิดจากแรงกระทำของบุคคลอื่น นอกจากนี้ บนคอของเหยื่อยังมีรอยช้ำจากการถูกบีบ ซึ่งเป็นรายละเอียดที่พลอยใสคาดไม่ถึง วันรุ่งขึ้น ชาติชายรีบกลับมาจากการเดินทางไปทำธุรกิจ เขาร้องไห้ฟูมฟายหน้ารูปถ่ายของภรรยา แต่เมื่อถูกตำรวจเชิญไปให้ปากคำ ความขัดแย้งก็ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาบอกว่าวันนั้นไปทำงานต่างจังหวัด พันตำรวจโทประเสริฐถาม ครับ ผมมีเอกสารจากบริษัทเป็นหลักฐาน ชาติชายตอบ เสียงตะกุกตะกัก แต่พยานบอกว่าเห็นคุณปรากฏตัวอยู่ใกล้บ้าน ในคืนนั้น คุณจะอธิบายว่ายังไง ชาติชายสับสน หน้าซีดเผือด เขารีบปฏิเสธ แต่ยิ่งพูดยิ่งวกวน พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำพลอยใสต่อ ตอนแรกพลอยใสยังคงยืนกรานว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่เมื่อเจอกับหลักฐานทางนิติเวช แววตาของเธอก็เริ่มสั่นคลอน โดยเฉพาะเมื่อถูกถามถึงความสัมพันธ์กับพี่เขย พลอยใสก็เหงื่อตก ริมฝีปากสั่น ไม่สามารถตอบได้อย่างชัดเจน จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้น เมื่อตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านเพื่อนบ้าน แม้ภาพจะมัว แต่ก็ยังเห็นเงาของชาติชายปรากฏตัวอยู่หน้าบ้าน ในช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่นวลจันทร์เสียชีวิต นี่ขัดแย้งกับคำให้การของเขาที่ว่าไปทำงานต่างจังหวัดอย่างสิ้นเชิง ในขณะเดียวกัน จากโทรศัพท์ของพลอยใส ข้อความที่เต็มไปด้วยความรักใคร่กับชาติชายก็ถูกกู้คืนมาได้ เนื้อหามีประโยคที่บอกเป็นในว่า ลูกของเราแค่พี่เขาหายไป เราก็จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ข้อความเหล่านั้นไม่ต่างอะไรกับมีดที่ปลิดชีพความเชื่อของหน่วยสืบสวนที่ว่านี่เป็นเพียงอุบัติเหตุ ในการสอบปากคำที่ยาวนานครั้งหนึ่ง พันตำรวจโทประเสริฐทุบแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะ คุณพลอย หลักฐานทุกอย่างชี้ว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ คุณอยากจะพูดความจริงไหม พลอยใสร้องไห้ออกมา กอดหน้าตัวเอง ตัวสั่นเทา แต่หลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง เธอก็ยังคงพยายามปฏิเสธ หวังว่าจะรอดพ้นไปได้ แต่แล้วรายละเอียดสุดท้ายก็ทำให้เธอพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ลายนิ้วมือของพลอยใสปรากฏอยู่บนด้ามมีด ซึ่งเป็นอาวุธสังหาร ไม่มีทางหนีอีกต่อไป พลอยใสหมอลอย ดวงตาว่างเปล่า ในใจของเธอ รู้ดีว่าความจริงที่ผิดบาปได้ถูกเปิดโปงแล้ว แผนการและความหวังที่จะครอบครองความรักที่ผิดบาป บัดนี้เป็นเพียงตาข่ายของกฎหมายที่รอรวบตัว ห้องสอบสวนจมอยู่ในความเงียบที่หนักอึ้ง เหลือเพียงเสียงหายใจหอบของคนที่เพิ่งจะจนมุม เตรียมที่จะสารภาพทุกสิ่งทุกอย่าง ในห้องสอบสวน แสงไฟนีออนสีขาวส่องลงบนใบหน้าที่ซีดเผือดของพลอยใส เธอนั่งเงียบ มือสองข้างประสานกันแน่น สั่นเทา แม้จะพยายามปกปิด แต่ดวงตาของพลอยใสก็ยังคงจ้องลงบนพื้น ไม่กล้ามองเข้าไปในสายตาที่คมกริบของพนักงานสอบสวน พันตำรวจโทประเสริฐเปิดแฟ้มเอกสาร เสียงเด็ดขาด หลักฐานทุกอย่างมัดตัวคุณ บาดแผลบนร่างกายของเหยื่อ แสดงให้เห็นชัดเจนว่ามีบุคคลอื่นกระทำ บนด้ามมีดมีลายนิ้วมือของคุณเต็มๆ โทรศัพท์ของคุณเต็มไปด้วยข้อความชู้สาวกับพี่เขย คุณยังมีอะไรจะปฏิเสธอีกไหม บรรยากาศตึงเครียดจนหายใจไม่ออก ในที่สุด เหมือนกับเชือกที่ตึงจนขาด พลอยใสก็ร้องไห้ออกมา เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นปนเปกับความสิ้นหวัง หนู หนูเป็นคนทำเองค่ะ หนูฆ่าพี่นวลเอง ห้องทั้งห้องเงียบไปครู่หนึ่ง พนักงานสอบสวนมองหน้ากัน ไม่ได้แปลกใจ แต่ก็ยังรู้สึกสั่นสะท้าน เมื่อได้ยินคำสารภาพนั้นดังขึ้น พลอยใสพูดต่อ เสียงขาดหวง หนักอึ้งเหมือนกำลังปลดก้อนหินออกจากอก หนูรักพี่ชาติมานานแล้วค่ะ พอได้มาอยู่ด้วยกันก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้ แล้วหนูก็ท้อง หนูคิดว่าเขาจะยอมทิ้งพี่นวลเพื่อหนู แต่เขาก็ลังเล กลับไปหาพี่เขาตลอด หนูเกลียด เกลียดที่พี่เขาครอบครองสิ่งที่ควรจะเป็นของหนู หยาดน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ในดวงตาของพลอยใสกลับมีประกายแห่งความบ้าคลั่ง คืนนั้นหนูกับพี่ทะเลาะกัน พี่เขาบอกว่าความรักของหนูมันเป็นบาป บอกว่าหนูทรยศสายเลือด หนูทนไม่ไหว หนูคิดว่าแค่พี่เขาหายไป หนูจะได้ทุกอย่าง ในตอนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ หนูก็คว้ามีด แล้วก็ เธอซบหน้าลงกับโต๊ะ เสียงขาดหายไป หนูไม่คิดว่าเลือดจะออกมากขนาดนั้น หนูตกใจ แต่ก็พยายามจัดฉากให้เหมือนอุบัติเหตุ หนูคิดว่าจะหลอกทุกคนได้ พันตำรวจโทประเสริฐมองตรงไปที่พลอยใส แววตาเข้มงวด แต่ก็แฝงไปด้วยความสงสาร คุณรู้ไหม ในทุกคดีครอบครัวที่ผมเคยทำโศกนาฏกรรมมักจะมาจากความโลภและความมืดบอดคุณฆ่าพี่สาวแท้ๆของตัวเองฆ่าทั้งสายเลือดและครอบครัวเด็กในท้องของคุณไม่มีความผิดอะไรแต่ตอนนี้เขาต้องมารับโทษไปพร้อมกับแม่ของเขาพลอยใสร้องไห้โฮตัวสั่นไปทั้งตัวความสำนึกผิดถาโถมเข้ามาแต่ก็สายเกินไปแล้ว ในขณะเดียวกันชาติชายก็ถูกเรียกตัวมาสอบปากคำเช่นกันเมื่อได้ยินว่าพลอยใสสารภาพเขาก็ทรุดตัวลงบนเก้าอี้ใบหน้าซีดเผือดมือสองข้างกุมศีรษะในความตื่นตระหนกชาติชายก็ถูกบังคับให้สารภาพความสัมพันธ์ที่ผิดบาปทั้งหมดผมผมไม่คิดว่าเรื่องมันจะกลายเป็นแบบนี้ผมผิดไปแล้ว ทั้งหมดเป็นความผิดของผมเองแต่คำสำนึกผิดนั้นก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกเขาปล่อยให้ความโลภและตัณหาบดบังเหตุผลและความขี้ขลาดของเขานี่เองที่ผลักดันให้ทั้งครอบครัวต้องลงสู่เหวลึกข่าวเกี่ยวกับคดีนี้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วชาวบ้านในเมืองต่างตกตะลึงและโกรธแค้นพวกเขาไม่อยากเชื่อว่าน้องสาวจะสามารถลงมือฆ่าพี่สาวแท้ๆของตัวเองได้เพียงเพราะความรักที่ผิดศีลธรรมและความหึงหวงที่มืดบอดคำนินทาและสายตาดูถูกเหยียดหยามต่างพุ่งตรงไปที่พลอยใสและชาติชาย ญาติพี่น้องของนวลจันทร์ทะลุตัวลงเมื่อทราบข่าวผู้เป็นแม่ชราเป็นลมไปเมื่อได้ยินว่าลูกสาวคนเล็กสารภาพความผิดส่วนลูกชายวัยห้าขวบของนวลจันทร์ก็ยังคงถามอย่างใสซื่อแม่ไปไหนครับทำไมแม่ยังไม่กลับมาคำถามนั้นเหมือนมีดที่กรีดลึกลงไปในหัวใจของทุกคนในเรือนจำระหว่างรอการพิจารณาคดีพลอยใสใช้ชีวิตอยู่กับความทุกข์ทรมานทุกคืนเธอฝันเห็นใบหน้าของพี่สาวดวงตาเบิกกว้างด้วยความเจ็บปวดยื่นมือมาหาเธอแล้วก็หายไปในทะเลเลือดพลอยใสสะดุ้งตื่นเหงื่อท่วมตัวกอดท้องร้องไห้สะอึกสะอื้นเด็กในท้องยังคงเติบโตขึ้นเรื่อยๆแต่เขาจะต้องลืมตาดูโลกในความมืดมิดไม่มีพ่อไม่มีแม่มีเพียงเสียงคร่ำครวญจากบาปกรรมส่วนชาติชายก็สิ้นหวังอย่างสิ้นเชิงงานเสียชื่อเสียงพังครอบครัวแตกสลายเขาใช้ชีวิตเหมือนซากศพที่ไร้วิญญาณ ทุกวันที่ผ่านไปคือวันที่ถูกจองจำอยู่ในความรู้สึกผิดความจริงที่น่าสะพรึงกลัวได้ถูกเปิดโปงความรักที่ผิดบาปความหึงหวงที่มืดบอดและการตายที่น่าอนาถและบัดนี้เหลือเพียงรอวันที่ศาลจะตัดสินคดีปิดฉากโศกนาฏกรรมที่ย้อมครอบครัวนี้ให้เป็นสีเลือดการพิจารณาคดีฆาตกรรมที่พลอยสายฆ่าพี่สาวแท้ๆของเธอนวลจันทร์ได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากสังคมตั้งแต่เช้าตรู่ลานศาลก็เต็มไปด้วยประชาชนที่แห่กันมาพวกเขาไม่ได้มาแค่เพื่อติดตามคดีแต่เพื่อมาเป็นพยานในจุดจบของโศกนาฏกรรมครอบครัวที่น่าเศร้า ในห้องพิจารณาคดีพลอยสายถูกนำตัวออกมาด้วยใบหน้าที่สูบผอมท้องของเธอโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่แววตานั้นว่างเปล่าไร้ชีวิตชีวา ยืนอยู่ข้างๆ พลอยใสคือชาติชาย ชายที่เคยเป็นที่ชื่นชมของใครหลายคน บัดนี้เป็นเพียงชายที่ขี้ขลาด ก้มหน้าหลบสายตาของทุกคน อัยการอ่านคำฟ้องด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดจำเลย นางสาวพลอยใส เนื่องจากมีความสัมพันธ์ที่ผิดศีลธรรมกับพี่เขย ได้ตั้งครับโดยไม่ตั้งใจ จากนั้นจึงเกิดความขัดแย้งกับพี่สาวแท้ๆ ในความหึงหวงที่มืดบอด จำเลยได้ใช้มีดแทงผู้ตาย นางนวลจันทร์ จนถึงแก่ความตาย สร้างความสะเทือนใจแก่สังคม ทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัว พฤติกรรมของจำเลยมีความร้ายแรงเป็นพิเศษ สมควรได้รับการลงโทษอย่างหนัก คำพูดเหล่านั้นดังก้องไปในความเงียบ พลอยใสน้ำตาไหล มือสั่นเทาวางลงบนท้อง เธอรู้ดีว่าคำตัดสินสำหรับเธอ ก็หมายถึงชะตากรรมของเด็กในท้องที่จะไม่มีวันได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์ ถึงคราวของชาติชาย เขาถูกตั้งข้อหาคบชู้ ร่วมมือในการปกปิดความผิด และเป็นต้นเหตุทางอ้อมของโศกนาฏกรรม แม้จะไม่ได้ลงมือเอง แต่ความขี้ขลาดและการทรยศของเขา ก็ได้ผลักดันให้ทั้งครอบครัวต้องพบกับจุดจบที่น่าเศร้า ในส่วนของการต่อสู้คดี ทนายความของพลอยใสได้เสนอเหตุผลลดหย่อนโทษว่า จำเลยกระทำผิดในสภาวะจิตใจที่ถูกกระตุ้นอย่างรุนแรง และกำลังตั้งครรภ์ อย่างไรก็ตาม ตัวแทนอัยการยังคงยืนยันในจุดยืนเดิมว่า พฤติกรรมของพลอยใสโหดร้าย ทารุณ และก่อให้เกิดผลกระทบที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ในที่สุด ประธานผู้พิพากษาได้เคาะค้อน และประกาศคำตัดสิน จำเลย นางสาวพลอยใส มีความผิดฐานฆ่าผู้อื่น ตัดสินจำคุกตลอดชีวิต เนื่องจากจำเลยกำลังตั้งคราบศาลจึงไม่ใช้โทษประหารชีวิต แต่โทษจำคุกตลอดชีวิต ก็เพื่อแยกจำเลยออกจากสังคมอย่างถาวร จำเลย นายชาติชาย ในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิดทางอ้อม และมีพฤติกรรมการคบชู้ที่ก่อให้เกิดผลกระทบร้ายแรง ตัดสินจำคุก สิบห้า ปี ทั้งห้องพิจารณาคดีเงียบไป ข้างล่างหลายคนน้ำตาซึม บางคนส่ายหน้าถอนหายใจ บางคนซุบซิบด้วยความโกรธแค้น พ่อแม่ผู้ชราของนวลจันทร์ทรุดตัวลง เป็นลมไปในอ้อมแขนของญาติ เมื่อต้องเห็นลูกสาวคนหนึ่งเสียชีวิต ส่วนอีกคนต้องชดใช้ความผิดอย่างแสนสาหัส ลูกชายวัยห้าขวบของนวลจันทร์บัดนี้กำพร้า เสียแม่ พ่อก็ติดคุก อนาคตของเขากลายเป็นคำถามที่เจ็บปวดที่ไม่มีใครกล้าตอบ พลอยใสร้องไห้โฮเมื่อถูกนำตัวขึ้นรถเรือนจำ ดวงตาแดงก่ำหันกลับมามองข้างหลังเหมือนจะหาที่ยึดเหนี่ยว แต่ก็สายเกินไปแล้ว ราคาของความรักที่มืดบอด และความหึงหวงที่บังตา คือชีวิตทั้งชีวิตที่ต้องถูกจองจำอยู่ในกำแพงสี่ด้านที่เย็นเฉียบ นอกลานศาล ฝนเริ่มตกปรอยๆ เหมือนเป็นการชำระล้างโศกนาฏกรรมที่เปื้อนเลือด ผู้คนเดินกลับบ้านด้วยใจที่หนักอึ้ง เรื่องราวปิดฉากลง แต่เสียงสะท้อนยังคงก้องกังวาน ความรักหากก้าวข้ามขอบเขตของศีลธรรมและจารีตประเพณี ก็จะไม่ใช่ความสุขอีกต่อไป แต่เป็นเพียงบาปกรรม ความหึงหวงที่มืดบอด สามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ในครอบครัว ให้กลายเป็นความแค้น เปลี่ยนคนดีให้กลายเป็นฆาตกร นี่ไม่ใช่แค่คดีหนึ่ง แต่เป็นเสียงระฆังเตือนใจสำหรับทุกคน จงเห็นคุณค่าของครอบครัว รักษาระยะห่างทางศีลธรรม เพื่อไม่ให้หลงทางเข้าไปในเส้นทางที่มืดมิด ที่ซึ่งมีแต่เลือดและน้ำตา